ประโยคที่ว่าโลกนี้มีหลายมิติ ใครที่ไม่ได้ศึกษาใน part ของจิตวิญญาณโลกภายใน เวลาเรามาใช้ชีวิตจริงอะทุกคนมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างเนาะเหมือนใน part ของโลกความเป็นจริง เราก็จะมีเวลาใช่ไหมตอนนี้กี่โมงกี่โมงกี่โมง แต่ใน part ของจิตวิญญาณอะ เวลาไม่มีอยู่จริง เนี่ยแค่สองอย่างเนี้ยความเข้าใจหรือการตีความยังไม่เหมือนกันเลย ทีนี้ถ้าใครที่ไม่เข้าใจเหมือนใครที่ไม่ได้เชื่อ หรือไม่ได้ศึกษาทางธรรมควบคู่ไปกับทางโลกนะ กล้าพูดเลยไม่ง่ายที่คุณจะประสบความสำเร็จ และความจริงก็คือคนสำเร็จเขารู้เรื่องนี้ การรู้จักตัวเอง การสร้างความมั่งคั่ง การสร้างสมดุลชีวิตจึงสำคัญ ใครเริ่มจับหัวจับท้ายตัวเองไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี ชีวิตเริ่มงง ประสบความสำเร็จมาแล้วเริ่มเริ่มงง คลาสพลังชีวิตครูฝนมีแนะให้ จากที่เห็นผลลัพธ์ของลูกศิษย์เนาะแต่ละคนเติบโตเบ่งบานอย่างสวยงาม ไม่ว่าใครที่ติดสภาวะอะไรก็ตามครูฝนจะมีให้โทรปรึกษาครูฝนได้ฟรีสองครั้ง และคุณจะอัศจรรย์ใจกับพลังในตัวคุณ ซึ่งครูฝนเน้นย้ำให้ทุกคนแข็งแรงจากโลกภายใน